ในทั่วไปนี่นะคะ แต่ผู้ป่วยบางทีทำ 1-2 ครั้งต่อวันเลยนะคะ ผู้ป่วยจะทำบ่อยกว่า แล้วระยะเวลานี้อย่างบางตำราเขาบอกว่าถ้าทำ 1-3 ครั้งต่อสัปดาห์เนี่ยทำวันเว้นวันกับทำ2วันเว้น1วัน หรือ2วันเว้น2วันเนี่ยทำ2วันเว้น2วันจะดีกว่าเขาว่าอย่างนี้นะ แต่พวกเราไม่ค่อยซีเรียสกับเรื่องของตรงนี้ขอให้ได้มีการปฏิบัติก็พอนะคะ บางที่บอกว่าถ้าทำต่อกันมันจะออกได้ดีกว่าอย่างนี้
หมายถึง2 วันติดกันแล้วเว้น2 วัน
แล้วก็เว้น2วันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตรงนี้เป็นข้อแนะนำเฉยๆดูที่มันถูกกับเราอะไร บางท่านพอทำไปทุกวันก็ได้ ทีนี้ทุกวันบางคนบอกว่าทุกวันไม่กลัวไม่อยากขับถ่ายเหรอนะคะ มีเหมือนกันถ้าเราทำทุกวันเนี่ยบางทีวันนี้พอมาก็จะรู้สึกว่าพอทำไปแล้ว จริงๆถ้าเว้นไปว่าพรุ่งนี้ไม่ได้ทำโอ้ไม่รู้สึกอยากถ่าย จริงๆแล้วมันเกิดจากว่ากากอาหารมีปริมาณรวมกันไม่พอที่จะไปกระตุ้นให้รู้สึกอยากขับถ่าย แต่ว่ามันมีของเสียแล้วนะคะ มีของเสียแล้วถ้าเราจะให้เขาออกมาภายใน 24 ชั่วโมง เราก็ทำทุกวันได้ โดยที่ไม่ผิดอะไร แล้วก็ไม่ได้ทำให้ระบบของร่างกายเสียแต่อย่างใด แต่ว่าแค่ว่าความรู้สึกว่าอ๋อถ้าวันนี้อยากถ่ายเอง แล้วมันไม่รู้สึกอยากถ่าย ถ้ากากอาหารสะสมไม่พอก็จะไม่รู้สึกว่าอยากถ่าย เท่านั้นเองนะคะ นี่คือการทำสวนล้างลำไส้ใหญ่ มาที่สรุปที่ว่าถ้าทำแล้วรู้สึกไม่สบายมันจะเกิดจากอะไรได้บ้างเนี่ยนะคะ ข้อที่1น่าจะเกิดจากเลือกสมุนไพรไม่ถูกกับร่างกาย นะคะ ถ้าเลือกสมุนไพรไม่ถูก หรือข้อที่2ใช้สมุนไพรเข้มข้นเกินไป นะคะ ถ้าใช้เจือจางไม่ค่อยจะมีผลเท่าไหร่ก็แค่ เพราะว่าน้ำเปล่าก็ได้นะคะ น้ำเปล่าก็ได้ และตัวที่เรายังไม่ได้พูดให้ฟังเป็นสมุนไพรในตัวเราที่มาใช้ดีท็อกก็คือน้ำปัสสาวะ ถ้าน้ำปัสสาวะเนี่ยเขาจะไม่อยู่ในกลุ่มว่าร้อนเกินหรือเย็นเกินใช้ได้ในทุกกลุ่มเลย ตรงนี้ก็ได้ แต่เราต้องเชื่อในเรื่องของน้ำปัสสาวะก่อน เพราะฉะนั้นตรงนี้เรายังไม่ได้แนะนำตอนนี้ แต่ว่าถ้าเนื้อหาสาระจริงๆ เราก็คงให้ความรู้กับพี่น้องอยู่เหมือนกัน ในเรื่องของสมุนไพรในตัวที่พระพุทธเจ้าบอกนี่นะคะ ก็ใช้ได้ แต่ถ้าใช้เข้มข้นเกินไปก็อาจจะทำให้ไม่สบายได้ เลือกใช้อุณหภูมิน้ำไม่ถูกกับร่างกาย ใช้น้ำเย็นขณะที่น่าจะใช้น้ำอุ่นอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะทำให้เรารู้สึกไม่สุขสบายได้ หรือใช้ปริมาณน้ำที่ใส่มากเกินไป บางทีกลัวจะไม่สะอาดก็เลยใส่เข้าไปพยายามอดทน แต่ใส่เข้าไปเยอะเกินอย่างเงี้ยก็ทำให้เรารู้สึกไม่สุขสบายได้ เป็นพลังงานหรือว่าเป็นน้ำที่เป็นพิษ เนื้ออุจจาระที่เป็นพิษออกมาให้เราได้อยู่แล้ว ไม่ได้อย่างใดก็อย่างหนึ่งอยู่แล้วนะคะแต่ว่าการทำแต่ละครั้งเนี่ยจริงๆแล้วถ้าระบบร่างกายเรามีของเสียเนี่ยเขาจะถูกขับออกมาแน่นอนนะคะ ก็เรียนพี่น้องในเรื่องของการ สวนล้างลำไส้ใหญ่เป็นยาเม็ดที่3แต่เป็นเม็ดแรกที่เราได้นำเสนอนะคะ มีคำถามไหมคะ มีคำถามอีกไหมคะ เพราะว่าเราจะได้ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าการระบบขับถ่ายเขาถ่ายอยู่ทุกวันแล้วจำเป็นจะต้องทำดีท็อกซ์ไหมคะ
ถามให้พี่น้องเราได้ยินด้วยค่ะ
ถ้าสมมุติว่าใครก็ตามที่เขามีระบบขับถ่ายทุกเช้าเนี่ยทุกๆเช้าก็ถ่ายดีอยู่แล้วเนี่ยจำเป็นจะต้องทำดีท็อกซ์ไหมคะ
การดีท็อกซ์ที่เราบอกว่าเหมือนการแปรงฟัน นะคะ เราก็เชื่อว่ายังมีความจำเป็นต้องทำอยู่ เพราะว่าแม้ว่าจะได้กากอุจจาระออกมาทุกวัน แต่น้ำที่เป็นพิษหรือพลังงานที่เป็นพิษเนี่ย การได้มีน้ำเข้าไปล้าง เขาจะพาน้ำที่เป็นพิษแล้วก็ความร้อนพลังงานความร้อนที่เป็นพิษนั้นออกมาให้เราได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นจะสุขสบายกว่าอยู่แล้ว แม้ว่าจะ ถ่ายทุกวัน เวลาที่เหมาะสมในการทำดีท็อกซ์คือเวลาไหน เวลาที่เหมาะสมในการขับถ่ายตามนาฬิกาชีวิตก็คือเวลา ตีห้าถึง 7 นาฬิกา นะคะ ก็เป็นเวลาเดียวกับที่เราขับถ่ายปกตินั่นแหละ พอขับถ่ายปกติเสร็จแล้ว คือถ้าเราปวดเองอยู่ก็คือถ่ายเสร็จแล้ว แล้วก็ทำดีท็อกซ์ต่อได้ค่ะ เราจะรู้สึกสบายเหมือนเราแปรงฟันตอนเช้านะคะ
ตี 5ยังไม่ตื่นเลย
ค่ะ ค่ะ
ตี 5ยังไม่ตื่นเลย
ยังไม่ตื่นนะคะ เราพาตื่นตีสามครึ่งค่ะ ค่ะ ค่ะ
การทำดีท็อกหลังจากถ่ายแล้วหรือก่อนถ่ายเนี่ยอันไหน
ก็คือได้ทำก่อนที่เราจะถ่าย แต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราปวดจะถ่ายอยู่แล้วเนี่ยค่ะ ก็คือถ่ายเองก่อน ถ่ายเองไปก่อนเลยค่ะ แล้วค่อยทำดีท็อกซ์ มันก็จะเป็นการเอาน้ำเข้าไปล้างกากส่วนที่เหลืออยู่แล้ว เพราะแม้ว่าเราจะสวนไปตอนนั้นจริงๆ ถ้าเราอยากถ่ายอยู่นะคะ มันก็จะออกมาเร็ว ออกมาตอนนั้นเหมือนกันนะคะ ค่ะ
อยากให้พูดถึงว่านาฬิกาชีวิตมันตรงไหนเป็นตรงไหนคะที่ท่านบอกว่า ช่วงเช้านาฬิกาชีวิต
นึงเลยค่ะ อีกชั่วโมงนึงคงขออนุญาตว่าตรงเนื้อหาของจริงๆมันมีตำรานะคะ ตำราเรื่องของนาฬิกาชีวิต แต่ก็ไม่ต้องซีเรียสกับตรงนั้นซะทีเดียวหรอก แต่แค่อ้างอิงว่ามันมีในตำราของจีนที่เขาพูดถึงอยู่นะคะ ว่าตีห้าถึง 7 นาฬิกา แต่แม้ว่าเราไม่สะดวกในตอนนั้นเราทำเวลาไหนก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่คนก็ขับถ่ายกันช่วงนี้หรือเปล่าคะ อ๋อมีใช่ด้วยแล้วก็มีสายหน้าด้วยค่ะแสดงว่าแต่ละท่านจะมีวิถีไม่เหมือนกันเขาพูดแล้วเขาก็พูดว่าในช่วงนั้นน่ะเป็นเวลาของลำไส้ใหญ่ ทีนี้เวลาของลำไส้ใหญ่ก็เลยเหมาะกับการขับถ่ายค่ะแต่มันมีเรื่องของปราณเรื่องของอะไรต่อเนื่องอยู่แล้วก็ใช้เวลาในการถ้าเลคเชอร์ก็นานอยู่เหมือนกันเรื่องของตรงนั้นเราไม่ค่อยได้เลคเชอร์ในชั่วโมง ของตรงนี้ค่ะ ก็ เป็นว่าเรื่องของเวลาที่ทำสรุปอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะว่าทำเวลาที่เราสะดวก ทำเวลาที่เรารู้สึกไม่สุขสบายเราอยากทำตอนนั้นน่ะทำได้เลยแต่ถ้าวิถีชีวิตปกติเรามีอยู่แบบนี้แล้วก็เราก็ขับถ่ายช่วงเช้าตามปกติก็คือทำหลังกับขับถ่ายนั่นแหละนะคะทำต่อกันมาได้เลยนะคะไม่สะดวกก็ทำตอนเย็นก็ได้ที่เมืองไทยเราบางท่านตอนเช้ารีบเร่งก็ทำตอนเย็นก่อนนอนก็ได้นะคะค่ะ
พี่นิดหน่อยค่ะขออนุญาตนะคะ โดยปกติแล้วเวลาที่เราขับถ่ายเนี่ยถ้าหากว่าเราขับถ่ายอยู่เวลาใดนะคะ ก็น่าจะเป็นช่วงเวลานั้นเวลาการขับถ่ายของเราจะได้ไม่เปลี่ยนแปลงมากตอนที่ตัวเองไปเข้าค่ายที่ดอนตาลนะคะปกติเป็นคนถ่ายตอนเช้าไปเข้าค่ายที่ดอนตาลนี้ห้องน้ำจะว่างช่วงบ่ายก็เลยไปทำดีท็อกซ์ช่วงบ่ายปรากฏว่าพอกลับไปแล้วเนี่ยเราต้อง วิถีในการขับถ่ายของเราเนี่ยต้องเปลี่ยนมาเป็นช่วงบ่ายอยู่ระยะหนึ่งค่ะกว่าจะปรับตัวกลับมาเป็นช่วงเช้าได้
อ๋อ
นั้นอยากจะแนะนำว่า เราน่าจะทำเวลาที่เราขับถ่ายอยู่ปกตินะคะจะได้ไม่รบกวนชีวิตของเราสักเท่าไหร่ถ้าเป็นไปได้มีคนถามว่าถ้าขับถ่ายอยู่ทุกวันแล้วยังจำเป็นต้องดีท็อกซ์ไหมนะคะวันก่อนคุณหมอ คุณหญิงพรทิพย์ คุณหญิงแพทย์หญิงพรทิพย์ที่เป็นนัก นิติจิตเวชนะคะ ผ่าศพแล้วบอกว่ามีอุจจาระค้างอยู่ในลำไส้เนี่ยประมาณ10กิโล ก็เลยว่าถ้าใครจะห่วงไว้ก็ไม่เป็นไรนะคะปกติน้ำหนักตัวดิฉันก็60กิโลค่ะอีก10กิโลนั่นคืออุจจาระ <laughs> ตรงจริงๆแล้วเหลือแค่50เท่านั้นนะคะก็เป็นว่าถ้าหากว่าจะดูว่าสุขภาพตัวเองดีอยู่ช่วงเช้าที่เราถ่ายไปแล้วเนี่ยเราเข้าใจว่ามันหมดแล้วนะคะลองดีท็อกซ์ตามแล้วเราจะรู้ว่าไอ้ส่วนที่ค้างอยู่นั่นแหละค่ะคือส่วนที่จะขับออกมาได้ดีกว่านะคะลองดูนะคะ
เรื่องน้ำหนักของอุจจาระที่อยู่ในร่างกายนะคะ มีสมาคมของลำไส้เรื่องลำไส้ใหญ่นี่แหละของญี่ปุ่นเขาทำการศึกษา เขาก็ศึกษาในคนจำนวนเยอะเหมือนกันนะคะผลการศึกษาเขาออกมาว่าค่าเฉลี่ยของอุจจาระที่ค้างอยู่ในร่างกายของคนเนี่ยอยู่ที่ 2.7 กิโลถึง 4 กิโลกว่าๆนะคะ ถ้าพี่น้องทำครั้งแรกสมมติว่ามีอะไรออกมาเยอะแยะมากมายก็ถือว่ามันค้างอยู่นะคะแต่ถ้าทำไปนานๆมันก็จะออกมาได้ตามปกติมันสามารถค้างอยู่ได้เยอะขนาดนั้นอย่างที่อาจารย์เจี๊ยบบอกว่าได้10 กิโลค่ะแต่ค่าเฉลี่ยเขามีคนทำวิจัยเหมือนกันแล้วก็บอกว่ามันอยู่ได้เยอะทีเดียวเพราะฉะนั้นพวกเราไม่รู้เฉยๆซึ่งที่มันอยู่ตรงนั้นน่ะมันทำให้ลำไส้เราอ่ะเป็นภาระมากเลยแล้วลำไส้ก็ทำหน้าที่ได้ไม่ตามปกตินะคะ ตรงนี้เป็นมีการศึกษาที่อังกฤษมีการผ่าศพพิสูจน์แล้วเขาก็บอกว่าแต่ตรงนั้นเขาบอกว่ารูของลำไส้ใหญ่เหลือแค่เนี้ย เล็กๆของคนจำนวนมาก เพราะว่ามันมีการพอกด้วยไขมันจนรูของลำไส้เหลือนิดเดียวแล้วโดยที่คนนั้นยังขับถ่ายทุกวันตามปกติ นะคะแต่ว่าคราบมันไม่ออกอ่ะมันก็เกาะกันแน่นอยู่อย่างนั้นเป็นเหนียวเป็นยางมะตอยสะสมขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นการทำดีท็อกครั้งแรกบางท่านจะบอกว่ามันเหม็นมากแล้วมันก็มีคราบเหมือนไขมันดำๆออกมาตรงนั้นก็เป็นที่สะสมอยู่ในร่างกายเราแต่ไม่ต้องตกใจทำไประยะหนึ่งมันก็จะรู้สึกว่ามันปกตินะคะก็ขับถ่ายได้ไม่เยอะ ค่ะ สำหรับเรื่องของการสวนล้างลำไส้ใหญ่ยาเม็ดที่3นะคะเรานำมาแลกเปลี่ยนให้พี่น้องได้เรียนรู้ด้วยกันนะคะจากประสบการณ์ของเราแล้วก็วิถีการปฏิบัติที่พวกเราทำมาอยู่นะคะไม่ได้ยกกรณีตัวอย่างให้พี่น้องได้ฟังสักเท่าไหร่เพราะมีเวลาไม่เยอะแต่ว่าก็ในช่วงชั่วโมงต่อๆไปบางทีเราได้รับฟังการแลกเปลี่ยนก็อาจจะมีการพูดถึงเรื่องของการปฏิบัตินี้อยู่ในการเลือกสถานที่ที่นี่ทางคณะกรรมการของ ที่อเมริกาเราก็พูดถึงว่าถ้าอยู่ที่นี่จะสามารถที่จะทำสวนล้างลำไส้ใหญ่ได้ในช่วงที่อยู่ในค่ายเพราะว่าที่พักห้องน้ำก็จะสะดวกนะคะถ้าพี่น้องสนใจจะลองปฏิบัติดูในช่วงที่อยู่ที่นี่ก็ เรายินดีที่จะให้คำแนะนำนะคะเพราะว่าก็จะทำให้พอทำปุ๊บมีปัญหาอะไรจะได้ปรึกษาพวกเราได้นะคะแต่ว่าถ้าพี่น้องยังไม่สะดวกใจรู้สึกว่าเอาไม่เลือกวิธีนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะเราเป็นแพทย์ทางเลือกให้ท่านเลือกอยู่แล้วเรามีหน้าที่เพียงให้ข้อมูลแต่การเลือกใช้เป็นเรื่องของทุกๆท่านนะคะ
คุณหมอพูดถึงเรื่องประโยชน์ของการทำดีท็อกซ์เพิ่มเติมนิดได้ไหมคะ
ประโยชน์ของการทำดีท็อกนะคะ จริงๆในสูงลำไส้ใหญ่จะยาวอยู่ 5-6 ฟุตเนี่ยนะคะแล้วก็มีส่วนโค้งงอลำไส้ใหญ่คือถังขยะของร่างกายถ้าเราจะล้างถังขยะเราเป็นประจำก็จะทำให้ ร่างกายเราสะอาดขึ้นได้มากนะคะแล้วอาหารที่เน่าเสียมันจะสะสมอยู่นานนะคะพอมันอยู่ในลำไส้นานๆเนี่ย แบคทีเรียไม่ดีมันได้รับอาหารเยอะแล้วมันก็จะเกิดการ ferment กันเกิดขึ้นนะคะคือปล่อยสารพิษออกมาแล้วมันก็มีพิษต่างๆที่จะเกิดในร่างกายมีว่ามันเป็นยังไงมายังไงไขมันถึงถูกใช้มาทำให้พอไขมันถูกใช้มันก็ทำให้ร่างกายเรา กระชับขึ้น แล้วก็รอบเอวก็ลดลงอย่างนี้นะคะพอพูดถึงรอบเอวลดลงสนใจขึ้นบ้างไหมคะ เพราะเมื่อเช้าวัดรอบเอวมีบางท่านได้ยินเสียงพูดบอกว่าเมื่อกี้รัดสายไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะคะ สงสัยจะบอกว่ามันเยอะไป นะคะก็การทำสวนล้างลำไส้ใหญ่ก็จะช่วยลด รอบเอวได้จริงๆคือมันลดไขมันลดคอเลสเตอรอลได้นะคะ ปัญหาคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์สูงของพี่น้องก็อาจจะพอมีบ้างนะเพราะว่าเราอยู่ในค่ายเราตรวจสุขภาพทุกรอบในคนที่มาเข้าค่ายไม่มีครั้งไหนที่ไม่มีคนไข้ที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงส่วนใหญ่ไม่เคยรู้มาก่อนด้วยซ้ำเพราะว่าคิดว่าแข็งแรงดีแต่มันมองไม่เห็นนะคะพอมาเจาะเลือดตรวจถึงเห็นอย่างนี้นะคะก็มีผลในเรื่องสุขภาพอีกมากมายเอาพิษที่เป็นสารก่อมะเร็งออกให้เราด้วย ก็จะช่วยให้เราปลอดภัยจากโรคมะเร็ง พูดอย่างนี้เหมือนกับโฆษณาขายอะไรสักอย่างไหมคะ <laughs> จริงๆก็คือแนะนำนะคะถ้าสนใจก็ลองทำดูนะคะเป็นยา1เม็ดของหมอเขียวที่คนมีฝากซื้อมา แต่ว่าบอกไม่มีขายนะคะค่ะสำหรับชั่วโมงนี้ขอ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ให้ความสนใจและให้โอกาสได้บำเพ็ญบุญขอบพระคุณค่ะ เริ่มต้นขอบพระคุณค่ะ กันแล้วด้วยก็เลย
เพราะสมัยก่อนนี่มาง่ายตอนนี้มายาก
ค่ะ แต่อยู่เมืองไทยก็นั่นแล้วตอนนี้ พยาบาลก็ไม่ ก็เป็นอาชีพขาดแคลน
อาชีพขาดแคลนเขาไม่บรรจุ
แต่ไม่บรรจุ
ไม่บรรจุใช่ไหม
ไม่บรรจุ
แพทย์ก็ยังไม่ค่อยมีตำแหน่งเลยค่ะ
ไม่บรรจุอ่ะไม่บรรจุคือขาดแคลนแต่ว่าไม่บรรจุ
แพทย์พยาบาล เขาจำกัดจำนวนข้าราชการ
เขาก็จ้างลูกช่างชั่วคราว
เขาจ้างเป็น
ชั่วคราวเสร็จเป็น
จ้างตามวุฒิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มัน
อ๋อ
ก็ไม่มีความมั่นคงทีนี้ก็เลย
ไม่มี benefit น่ะ ไม่มีสวัสดิการนะ
ก็อยู่เอกชนกัน เอกชนก็ยังแบบเหมือนค่าจ้างตอนต้นก็สูงกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ เขาก็ทำลักษณะของพนักงานของรัฐให้อยู่เหมือนกัน ตอนนี้แต่ว่าตำแหน่งมันไม่มีจริงๆค่ะไม่มีจริงขนาดคนที่บอกว่าเขาให้ทุน
นั่นน้องฉันก็ทำมาตั้ง4-5
พอจบมายังไม่มีให้บรรจุ
ปีแล้ว
ยังไม่มีงานยัง
มาได้ตายอ่ะยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้
แล้วเขามาเรียนจะมาเรียนโทที่นี่ จะเรียนโทที่
ถ้ามาที่นี่ก็ต้องมาเรียนใหม่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะมาเรียนได้เลยถ้าเราภาษาอังกฤษเราคล่อง คือเรามาถึงปุ๊บเราก็ต่อของเขาได้เลยถ้าภาษาอังกฤษเรามาใช้ภาษาอังกฤษ ถ้าภาษาอังกฤษเราเข้าโปรแกรม เองอยากทำได้ แต่ไม่ต้องสอบ RN ที่นี่ ไม่ต้องสอบ
สอบยากไหม
ยาก เพราะภาษาเรามันจะว่ายากมันไม่ยากแต่ว่าเรามันไม่ได้เรียนภาษาเขามา แล้วเวลา
เห็นบอกกันแคนาดายากกว่านะ
ไม่ใช่มันอย่างนี้ถ้าหากมันเป็นภาษาเรามันก็โอเคใช่ไหมพอมันอ่านไปพอถึงปั๊บมันตัดชวบเลยอ่ะมันคอมพิวเตอร์มันตัดเลยมันไม่ใช่เหมือน paper เราอ่านยังกลับมาทวนได้อันนี้ถ้าเราอ่านไปอ่านไปรีบอ่านถึงเวลามันตัดเลย แล้วมันก็ให้ได้70%จะผ่าน60-70%ดีผ่านแล้วคอมพิวเตอร์มันตัดเนี่ยกว่าเรากว่าจะสะอาดเอ๊ะตอนนี้มันแปลว่าอะไรไม่สอบมันแปลเราไม่ซื้อเลยสาม